สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาให้อาหารนกเป็ดน้ำนะคะทุกคน น้องอาศัยอยู่ในคลองน้ำ สงสัยสิหิวแฮง มามื้อก่อนบ่มีขนมปังมาให้น้องนะคะ มื้อนี้ก็เลยแวะซื้อขนมปัง เอามาให้น้องนกเป็ดน้ำนะคะทุกคน ปุ่นพ่อใหญ่กำลังให้ เพิ่นเห็นคนย่างมาสิพากันย่างขึ้นมาเลยนะ สงสัยสิหิวแฮง มีแต่โตอ้วนๆนะคะ อาศัยอยู่ในคลองน้ำข้างๆ เวลาเห็นคนย่างสิย่างใส่เลยนะคะทุกคน เพิ่นสิบ่ย้านคนนะคะ ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ สิเอาขนมปังไปให้น้อง ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ บ่มีหม้องตั้ง <laughs> ตั้งเทิงรถพ่อใหญ่นี่ล่ะ มื้อนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยนะคะทุกคน ได้เอาขนมปังมาให้น้อง และก็สัมผัสกับสัตว์ที่ว่าเป็นธรรมชาติอีหลี ซึ่งแถวบ้านเราก็คือว่าเราใกล้เขาบ่ได้นะคะทุกคน <laughs> ย่างไปหาเด็กน้อยฝรั่ง ย่างไปหาเด็กน้อยฝรั่ง เอาขนมปังมาให้น้องนกเป็ดน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าให้เวิดแล้วว่างหันขนมปังเวิดพากันบิน บินลงน้ำหนีเสยเลย ขึ้นมาใหม่ น้องอาศัยอยู่ในคลองน้ำนี่นะคะ พามาเบิ่งนกเป็ดน้ำนะคะ ใกล้ๆเลยเด้ทุกคน เพิ่นบ่ย้านคนนะคะ ว้าวว้าวว้าว มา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  มามามา มา ฝรั่งแนม นกยังบ่ย้านคนเลย มีแต่โตอ้วนๆเลยนะคะทุกคน <laughs> ฝรั่งมายืนแนม ฝรั่งมายืนแนมข่อยมูวีนก พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> ย่างไปหาพ่อใหญ่ No food, no have food. ย่างไปหาพ่อใหญ่ Darling, bird walk walk to you. No food บ่มีอาหารให้ มีอาหารให้ พุ่นพุ่นพุ่น ขนมปังเบิดแล้ว กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน กลับบ้านก่อนนะเจ้าเป็ดน้ำ อีกา